ผมกับสวัสดีนะครับโค้ชจุนแล้วก็พี่แอมนะครับแล้วก็ท่านผู้มีเกียรติทุกท่านนะครับผมผมก็ขออนุญาตเป็นตัวแทนของคุณแป้งนะครับผมคุณนวลพันธ์ล่ำซำในฐานะ ซี อี โอ ของเมืองไทยประกันภัยนะครับบังเอิญว่าวันนี้ท่านมีภารกิจเดี๋ยวต้องเตรียมทีมเพื่อจะไปแข่งกับเทโลเย็นนี้นะครับผมก็เลยอาจจะมาร่วมไม่ได้แต่ก็ฝากแสดงความยินดีมาต้องบอกว่าโค้ชจุนกับคุณแป้งนะครับแล้วก็เมืองไทยประกันภัยเนี่ยถือว่าเป็นคนกันเองรู้จักมากันตั้งแต่ปี สองพันสิบ อย่างที่อาจารย์พูดนะครับผมผมเองก็ได้รู้จักกับโค้ชจุนตั้งแต่ตอนสมัยทำฟุตบอลหญิงนะครับ ผมบอกผมผมบอกอย่างนี้ครับว่าจริงๆแล้วความตั้งใจของโค้ชจุนเนี่ยคงไม่ได้เกิดขึ้นแค่ช่วงปีสองปีที่ผ่านมาแต่ความตั้งใจในการสร้างเยาวชน ที่เป็นนักฟุตบอลอย่างจริงๆจังๆเนี่ยทำมาตลอดสิบกว่าปีนะครับผมผมเห็นถึงความทุ่มเทแล้วก็ความอุตสาหะของโค้ชจุนผมยังจำได้เลยว่าโค้ชจุนเป็นโค้ชคนแรกที่บอกกับคุณแป้งแล้วก็บอกกับผมตอนที่ทำฟุตบอลหญิงว่า เราต้องมองอนาคตน้องๆนักฟุตบอลหญิงไว้ด้วยอย่างน้อยๆสุดต้องให้พวกเขาเนี่ยหลังจากไม่ได้เตะฟุตบอลแล้วเขายังสามารถมีอาชีพต่อได้โค้ชจุนเป็นคนจุดประกายให้เราได้รับนักฟุตบอลหญิงจำนวนทั้งหมดเลยนะครับผมเข้าเป็นพนักงานของเมืองไทยประกันภัยตั้งแต่นั้นเป็นต้นมาและที่สำคัญผมก็วันนี้ผมก็ได้ผมรู้สึกดีใจที่ได้เห็นน้องนักฟุตบอลหญิงหลายคนวันนี้ขึ้นมาเป็นผู้ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนนะครับผมของทีมพรามและยังมีน้องๆนักฟุตบอลหญิงอีกหลายคนที่ยังทำหน้าที่อยู่ในทีมสโมสรอื่นๆซึ่งก็เกิดจากการที่โค้ชจุนได้ให้แรงบันดาลใจแล้วก็ช่วยแนะนำว่าต้องให้พวกเขาเนี่ยไปเรียนไปฝึกไปอบรมโค้ชอบรมอะไรนะ ไลเซนอะไรสักอย่างหนึ่งเนี่ยครับผมใช่ครับผมซึ่งอันนี้คือความตั้งใจจะเรียกว่านักปั้นมือทองของวงการฟุตบอลก็ว่าได้และจะเรียกว่าหลายๆคนคงไม่ได้เรียกอาจารย์จุนว่าแค่อาจารย์หรือแค่โค้ชผู้ฝึกสอนเท่านั้นแต่คงเรียกว่าคุณพ่อคุณพี่เลยก็ว่าได้นะครับวันนี้ก็ดีใจด้วยสำหรับก้าวหนึ่งนะครับเราได้เห็นนักฟุตบอล คนสำคัญที่เล่นกับการท่าเรืออยู่ตอนนี้แล้วก็เป็นกำลังสำคัญของทีมชาติไทยด้วยก็มาจากฝีมือการปั้นของอาจารย์จุนต้องยังไงก็ขอเป็นกำลังใจให้อาจารย์จุนสู้เพื่อทีมชาติไทยต่อไปครับในวงการฟุตบอลขอบคุณครับผม
ขอเสียงปรบมือให้พี่ตีอีกครั้ง